ก่อนจะดูนะครับผมฟังผมพูดนิดนึงนะครับผมคลิปนี้ผมอธิบายละเอียดมากเลยนะครับผม ขอให้ทุกคนนะครับผมอย่ากอคลิปนั่นเองเนาะขอให้ดูให้จบนะครับผมไม่งั้นเดี๋ยวก็มามิ้นอีกทำไมของผมไม่ได้ทำไมของผมไม่ได้อีกนะครับผม นะครับดูให้จบนะครับ ฮัลโหลสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วย ฮัลโหลสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผม Fahad Gamer.TV คิดว่าน่าจะได้รอยยิ้มจากทุกคนบ้างแหละถ้าใครไม่ยิ้มก็ ไม่เป็นไร <laughs> วันนี้เราจะมารีวิว add-on นะครับผมสำหรับ part ที่แล้วนะครับผมพูดผิดนะครับผมไปพูดว่า mod ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเควันนี้เราจะมารีวิว add-on Super Pickaxe นั่นเองเนาะที่แบบว่า ขุดทีนึงก็ได้เยอะเลยใช่ไหม ใช่ไหมล่ะโอเคก่อนจะไปดูนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมส่วนสำหรับใครที่ยังไม่กด sub ไม่ใช่สิ <laughs> ส่วนสำหรับใครนะครับผมที่ยัง ไม่ได้กดไลค์ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมช่วงนี้ก็จะเริ่มลงเกี่ยวกับ mod นะครับผมเพราะว่าเวลาอย่างน้อยซึ่งถ้าทำคลิปเกี่ยวกับ mod อ่ะ คือมันถ่ายแค่ 2-3 นาทีมันก็เสร็จแล้วนั่นเองเนาะก็เลย ขอลงคลิปเป็น mod ไปก่อนเนาะส่วนคลิปอื่นเดี๋ยว ไว้มาทำนั่นเองเนาะโอเคอยากรู้กันแล้วใช่ไหมว่ามันเป็นอย่างไรพร้อมแล้วไปดูกันเลย ไป โอเคมาแล้วนะครับผมก็นะครับผมให้เราไปที่กระเป๋าของเรานั่นเองเนาะไปที่พวกอาวุธนั่นเองเนาะมันจะอยู่ที่ pickaxe นั่นเองเนาะ ก็จะมีเป็นแบบฉบับ หิน เหล็ก ไม้ diamond แล้วก็ netherite เนาะเอ้าทำไมแบบทองไม่มีวะ สงสัยเหมือนกันเนาะ โอเคก็มันจะมีประมาณนี้ใช่ไหมนี่ก็มีประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนวิธีอะไร <laughs> มั่วมากคลิปนี้โอเคส่วนวิธีการใช้นะครับผม เรามาเอาแบบไม้ก่อนนะครับผมแบบกากสุดนั่นเองเนาะแบบโอ๊กนั่นเองเนาะให้เรากดที่นี่ให้เรามองที่พื้นเนาะแล้วก็คลิกค้างครับ แป๊บนึง What อ๋อมันต้องแบบนี้เหรอ อ๋อเราต้องยืนแบบนี้ผมเข้าใจว่ามันจะพาลงด้านล่างโอ้โหโทษครับขออภัยนี่ มันก็จะขุดได้ทีละ5มั้ง ใช่ปะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ลงแป๊บหนึ่ง3 2 1 1 2 3ใช่มันขุดได้ขนาด5 คูณ 5นั่นเองเนาะ โอเคมาส่วนของ stone กันบ้างนะครับผมส่วน stone จะขุดได้ประมาณ โอ้โห เฮ้ย กว้างอยู่เหมือนกันนะ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ปั๊บ ลง ขุดด้วย stone พุ่ม โอ้โห 16 คูณ 16ใช่ปะ เฮ้ย ประมาณ1 chunk พอดีเลยเว้ย โอ้โห <coughs> โอเค ขอไปด้วย มา คือที่จริงอ่ะมัน drop บล็อกด้วยนะ แต่ผมตั้ง command block ให้มันลบ item นะ สีม่วงๆอ่ะ เพราะว่ามันจะ lag เดี๋ยวเวลาผมถ่ายมันจะ lag โอเค มาส่วนของ iron กันบ้าง iron iron เฮ้ย นี่เราขุดภูเขาสบายเลยนะ มาขุดภูเขาดีกว่า นะครับ ส่วนของ iron นะครับผม มาดูกันว่ามันจะขุด แรง โอ้โห lag โอ้โห ดูดิ <coughs> หายไปครึ่งลูกเลย <laughs> โอเค หายไปครึ่งลูกเลยเนาะ ก็ส่วนของ diamond ก็ น่าจะใช้ได้เลยแหละ ขุดทีหนึ่ง โอเค มา ส่วนของ iron ดูดีกว่า เอ้ย ไม่ใช่ diamond ดิ เอ้ย iron อะไรของผมเนี่ย ขุด แหลก แหลก ทุกคนครับ โอ้โห กว้างใช้ได้เลยนะ โอเค ดู item เยอะมาก โอ้โห แหลก ดู item ดิ ไม่ค้างให้มันรู้ไป โอเค ส่วนของ Netherite ผมขอไม่รีวิวกันแล้วกันเนาะ เพราะว่ามัน lag มากสำหรับเครื่องผมเนาะ ก็เครื่องใครแรงก็ทดลองก็เองเนาะ Netherite มันจะ lag แค่ไหนเนาะ โอเค มา หลังจากนี้เดี๋ยวเราไปดูส่วนของสูตร craft กันเลยดีกว่าครับผม ไปครับ โอเค มาส่วนวิธีการ craft กันนะครับผมจะมาสอนแบบละเอียดนะครับผม ก็คือให้เราเอา cobblestone นะครับผมธรรมดา นี่ธรรมดาแบบนี้นะครับผม มาวางทั้งหมด 9 นะครับผม ย้ำนะครับ cobblestone ธรรมดาเนาะ แล้วก็จะได้เป็น cobblestone อันนี้มานั่นเองเนาะ ให้เรากด craft ออกมาเลยปึ๊บ ปุ๊บ โอเค อันนี้เราได้ tier 1นะครับผม นี่คือ tier 1นะครับผม ส่วนว่า เฮ้ย เรายังแค่ pickaxe ขั้นไม้อยู่ใช่ไหม เราก็เอา pickaxe ไม้นะครับผมล้อมรอบแบบนี้นะครับ แต่ก็เอา cobblestone ที่เรา craft เมื่อกี้นะครับผมมาล้อมรอบ pickaxe ไม้นะครับผม เราก็จะได้เป็น pickaxe ไม้ชนิดพิเศษนั่นเองเนาะ โอเค ไปขั้นที่2กันเลยดีกว่า ขั้น cobblestone เนาะ ในส่วนของขั้น cobblestone นะครับผม ให้เราเอา cobblestone ที่เรา craft เมื่อกี้นะครับผม 9 อันนะครับผม เอามาอัดอีกรอบหนึ่งนะครับผม แล้วมันก็จะได้ cobblestone อีกอันหนึ่งนั่นเองเนาะ ซึ่งมันใช้เยอะมาก เดี๋ยวผมขอ craft แป๊บหนึ่งนะครับผม โอเค ผมขอ craft แป๊บหนึ่ง ไปครับ มาเสร็จสักทีเนาะ โอเค ผมใช้เวลา craft นานมากเลย แล้วก็ย้ายมาพื้นที่ที่ถ่ายปกคลิปด้วย โอเค มานะครับผม วิธีการ craft นะครับผม เราก็อัพไปเรื่อยๆนั่นเองเนาะ เราใช้วิธีการอัพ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 ไปเรื่อยๆ ก็คือ ถ้าเราได้ cobblestone นี้มาแล้ว แล้วก็เอา cobblestone นี้มาอัดไว้อีก แล้วก็เราก็ได้ cobblestone อีกอันหนึ่งก็คือได้ cobblestone นี้มาอีก แล้วเราเอาอันนี้ไปอัดอีก เราก็จะได้อันนี้มาอีก แล้วเราเอาอันนี้ไปอัดอีก เราก็จะได้อันนี้มาอีก นี่คือ tier ที่สูงที่สุดแล้วนะครับ ส่วนนะครับผม มาเดี๋ยวมาสอนเลยดีกว่า สีเหลืองนะครับผมเหมาะสำหรับ pickaxe หินนะครับ โอเค ครับออกมาเลยปึ๊บ สีแดงสำหรับ pickaxe เหล็กนะครับผมโอ้ยโอ้ยหยิบอันผิดหยิบอันผิดนี่เนาะสีม่วงสำหรับ pickaxe diamond นั่นเองเนาะนี่ ส่วนสีเทานะครับผม <laughs> สำหรับ pickaxe netherite นั่นเองนะครับผม โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวไปดูวิธีการลงกันเลยดีกว่า ว่าวิธีการลงเขาลงยังไง แตกไฟล์ยังไง พร้อมแล้วไปดูกันเลยครับผม ไปครับ โอเคนะครับผมมาเข้าสู่ช่วงในการสอนนั่นเองเนาะก็ให้เรากดไปที่เปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมเลย ไปที่ไฟล์ดาวน์โหลดเลยนะครับ โอเค หลังจากนั้นให้เราเลื่อนหา mod ที่เราโหลดมานะครับผม mod ที่เราดาวน์โหลดมานี่อยู่อันนี้นั่นเองนี่นะครับผมให้เราไปที่จุด3จุดเลยครับ หลังจากนั้นนะครับผมกดแตกไฟล์ไปที่นะครับผมกดตกลงปุ๊บโอเค เราก็จะได้ไฟล์มาแล้วให้เรากดเข้าไปในไฟล์ตัวนี้เลยครับ นี่เห็นไหมมันก็จะเป็นประมาณนี้ ให้เรากดเข้าไปทีละ1ไฟล์เลยครับ กดเข้าไปไฟล์อันหลังก่อนนะ อันนี้ก่อนนะปั๊บโอเค ผมกดเข้าไปแล้ว กดเวลานี้เท่านั้นนะครับ โอเค อาจจะได้ยินเสียงไก่นิดนึงเนาะแค่นี้มันก็จะพา โอ้ยไก่ <laughs> แค่นี้มันก็จะพาเข้า Minecraft แล้ว โอเค หลังจากเรากดอันแรกไปนะครับผมให้เรากดอันที่2เลยครับ อันนี้เลยนะครับ กดเข้าไป เหมือนเดิมเลย เวลานี้เท่านั้นนะครับผม แล้วก็มันจะเด้งเข้า Minecraft นั่นเองนะครับ ก็รอนะครับผม นี่ รอมันโหลดแป๊บนึง โอเค ถ้ามันขึ้นแบบนี้นะครับผม นี่ ถ้ามันขึ้นแบบนี้นะ แสดงว่าเราลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผม โอเค แล้วคิดเห็นกัน แล้วคิดเห็นกันยัง <laughs> โอเค แล้วคิดเห็นยังไงกับ add-on ดีมากว่าช่วงนี้เบลอๆหมดแล้ว งานเยอะใช่ไหมนะครับผม แล้วคิดเห็นกันยังไงบ้างนะครับผมสำหรับ add-on นี้นะครับผมหากใครชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองเนาะส่วนอาทิตย์หน้าเราจะมารีวิว add-on อะไรกัน ติดตามชมด้วยล่ะโอเคสำหรับ episode นี้ขอจบเพียงแค่นี้ก็แล้วกันลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชมครับผมไปละครับ บ๊ายบาย
โอเค เป็นยังไงกันบ้างกับการดูคลิปของผมนะครับผมชื่นชอบอะไรยังไงนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้ล่างคลิปลิงก์นี้เลยด้านล่างนี้เลยนะครับผม โอเค ถ้าชอบแบบนี้นะครับผมหรือว่าชอบให้รีวิว mod ชอบให้ทำซีรีส์ชอบให้เล่นเอาชีวิตรอด หรือว่าชอบให้ทำอะไรหรือว่าจะไปเล่น map ของคนที่มาสร้างก็ได้ แล้วก็ส่ง map มาให้ผมเล่นก็ให้ผมไปถ่ายอะไรก็ได้แล้วกันเนาะ
Wow.
โอเค ก็ชอบหรือเปล่ากับการทำคอนเทนต์แบบนี้นะครับผม หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมนะครับ กดไลค์ กดไลค์ แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ฝั่งนี้จะเป็นการขึ้นเครดิตพวกเพลงประกอบคลิปนั่นเองเนาะ จะขึ้นเครดิตเอาไว้ให้นั่นเองเนาะ โอเคสำหรับ episode นี้ผมก็จบเพียงแค่นี้ก็แล้วกัน เจอกันใหม่ part episode หน้าครับผม บ๊ายบาย